คุณยาย
ลูกควานพาคุณยายสวัสดี
สวัสดีสวัสดีแม่แม่
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณยายบัวลอย Family ค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ พ่อควานก็ไปวัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับลูกควานแล้วก็ลูกควานนะคะ วันนี้ลูกควานก็เอากล้วยสุกนะคะ แล้วก็มะม่วงสุกนะคะ มาให้คุณยายกินแต่เช้าเลยนะคะ เติมพลังนะคะ ไปที่วังทะลุค่ะ เติมพลังงานนะคะ ให้คุณยาย มีพลังนะคะ ได้มีแรงเดินไปที่วังทะลุนะคะ นี่เราก็ หั่นนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เอาเม็ดทิ้งนะคะ กลัวคุณยายกลืน <laughs> จังหวะคุณยาย กินนะคะ แต่ว่าคุณยายก็จะคายเม็ดนะคะ แต่ว่ากลัวนะคะ <laughs> กลัวคุณยายกลืนเม็ดนะคะ ลูกควานก็ จะหั่น เอาเม็ดออกนะคะ เอาแต่เนื้อให้คุณยายค่ะ
พ่อควานไม่อยู่เราก็ทอดมาให้คุณยายกินได้ครับ
วันนี้พ่อควานไม่อยู่นะคะ พ่อควานไปวัดนะคะ พ่อควานอยาก วันนี้วันพระนะคะเลยพ่อควานตื่นแต่เช้า ทำกับข้าว ไปวัดนะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยคนสวยนะคะ อยู่กับลูกควานแฮ่ ท่าประจำนะคะก็คือพัด <laughs> พัด พัด แล้วก็พัดนะคะ นี่คุณยายบัวลอย คุณยายชอบนะคะ มะม่วงสุก กล้วยสุก เงาะ ผลไม้หวานๆนะคะ จะเอาเม็ดทิ้งนะคะ กลัวคุณยายกลืน <laughs> เอาแต่เนื้อเลย มะม่วงสุกจากสวนนะคะ
พ่อควานไม่อยู่เราก็ให้ได้เหมือนกันนะครับ
นี่ พ่อควานไม่อยู่
พ่อควานไม่อยู่เราก็จับเองได้
ว้าว อร่อยไหมคะ อร่อยแน่นอนหวาน ก็ปะว้าว อ้าม ยายชอบนะคะ ก็เหมือนคนนะคะ เหมือนยายๆเนาะ กินมะม่วงกับข้าว กินกล้วยกับข้าวนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ชอบมาก กล้วยสุก มะม่วงสุก ผลไม้หวานๆ ชอบค่ะ ขนุนสุกนี้ เงาะ
เดี๋ยวจะให้กล้วยเลยนะครับก่อนรู้สึกว่าระวังกล้วยกับมะม่วงคุณยายจะกินอะไรหมดก่อน
เอากล้วยมาให้คุณยายนะคะ คุณยายจะเลือกกินอะไร
มีแต่ของหวานเลย
ไม่
กินก่อนออกไปทำงานครับ
กวางไอ้คือกวางไอ้ ไม่ปล่อยเลยวะ กวาง เลือกเอาเลย <laughs> กล้วยก็จะเอา ถ้าบุรีละสิ กวางอะไร กวาง กินทุกอย่างนะคะ มะม่วงเลือกมะม่วง ได้เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรคะ กล้วยนะคะกล้วยก็ได้มะม่วงก็ดีนะคะ ยายชอบนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยตกค่ะ กล้วยตก ตกก็กิน ไม่ให้ตกสักผลนะคะ คุณยายบัวลอยตื่นแต่เช้า มากินกล้วยสุกกับมะม่วงสุกค่ะ
เขาป้อนให้จะกินไหม
กิน ป้อน ป้อน
กินเหมือนกัน
กิน ชอบคนป้อน
ป้อนก็ได้
ป้อนก็ได้ยายชอบคนป้อน เพราะว่าอยู่วังทะลุนะคะพ่อควานก็ป้อนยาย <laughs> อ่ะป้อน <laughs> คุณยาย ดูแก้ม
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วนะคะ
วัน นี้ได้กล้วยกับมะม่วงมาพรุ่งนี้เช้าจะได้
ดูท้องนะคะ ท้องโอ้เต็มตั้งแต่เช้าเลย
เมนูอะไรพรุ่งนี้
<laughs> กล้วยสุกก็หมดแล้วนะคะ
เดี๋ยว
มะม่วงก็สุกแล้ว
จะไปหาผลไม้ก่อนพรุ่งนี้
<laughs> วันนี้มีตลาดไหมซื้อเงาะ <laughs> ยายชอบเงาะ เงาะทุเรียนนะ
ชอบป้อนชอบป้อน
ชอบป้อนนะคะ ชอบให้ป้อน ถ้าป้อนจะกินเร็ว หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
อ้าว หมดแล้วนะคะ
นี่ยายหมดแล้วนะครับวันนี้
หมดแล้วนะคะ ตอนเช้า วันนี้อาหารเช้า เติมพลัง
กินเงาะกับมะม่วง
เงาะกับมะม่วง
นะครับเห็นไหมพ่อควาญไม่อยู่นะครับเราก็สามารถเข้ามาให้อาหารได้นะครับโดยไม่ต้องมีพ่อควาญอยู่ใกล้ๆ นี่ก็เชื่องครับผม แล้วก็ เข้าจับได้เลยนะครับ ยายบัวลอยเชื่องมาก นี่นะครับถ้าแก้โซ่ออกก็น่าจะเดินไปด้วยกันได้เลย
เดินได้ค่ะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะยาย
เดี๋ยวพ่อควานมาพ่อควานก็จะพา นะครับอาบน้ำแล้วก็นะครับเดินไปที่วังทะลุ เรากินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว
ยายจ๋า พอหรือยังคะ ต้องพอแล้วแหละค่ะ เพราะว่าหมดแล้ว <laughs>
น่าจะอยากกินอีก
อยากอีก อยากกินอีก หมดแล้วนะคะ
แต่ผลไม้หมดแล้ว
หมดแล้วยาย วันนี้มีตลาดไหมไปซื้อเงาะ <laughs> เงาะ
ยายยืนขอของกินอีกครับผม
น่ารักมากเลย แต่เช้าเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว คุณยาย
ลูกควายพาคุณยายสวัสดี
สวัสดีสวัสดีแม่ FC ไหมเนี่ยบุญสู้บุญสู้
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
น่าจะยังหิวอยู่น่าจะอยากกินอีกครับ
<laughs> ยังไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่ม ดูอาการนะคะ <laughs> ตอนเช้าก็กินหญ้าไปแล้วนะคะ นี่ก็อยากหวานๆ อยากกินผลไม้หวานๆนะคะ
กินอีกกินหวานอีก
ดูนะคะดูท้องจะแตกแล้วไหมคะ
อยากกินผลไม้อีก
ท้องจะแตกหรือยังคะ ลูกควาน
ใหญ่มาก
<laughs>
เหมือนช้างวัยรุ่นเลย
ช้างท้องหรือเปล่า ช้างท้องบางตัวก็ท้องไม่ใหญ่เท่าคุณยายนะคะ ดูนะคะ ดูหลังเต็มมาก
ดูหลังเต็มมาก
หลังเต็มค่ะ <laughs> ยังไม่พอนะคะ ยังอยากกินอีก แต่วันนี้หมดแล้วผลไม้นะคะ ต้องรอไปกินที่ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ เข้าไป กดติดตามแล้วก็ไปอุดหนุนผลไม้นะคะ น้องช้างตกงานที่วังทะลุด้วย เวลา
สำหรับวันนี้ก็ น่าจะนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม
พอแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับกดนะครับติดตามบนช่อง YouTube นะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมสำหรับนะครับช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมนะครับทุกวันเลยเนาะนะครับก็ยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับบนนะครับเพจ Facebook นะครับเพจคุณยายบัวลอย Family นะครับก็เข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับลาก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายคุณยาย คุณยายงอนแล้ว
อ่ะดูนะ งอนงอน
อยากกินอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงเย็นนะครับคุณยาย
หลับตา <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ